สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Zim Zim DIY สำหรับวันนี้ผมก็ขอแยกย่อยมาอีก part หนึ่งละกันนะครับ ผมนะก็จะนำชุดวงจรแบ่งแรงดันของจริง ที่ผมทำขึ้นมา เอามาทดสอบสนุกๆนะให้เพื่อนได้ดูกันครับ ว่ามันใช้งานได้จริงๆหรือไม่ คล้ายๆว่ามาพิสูจน์สมมติฐานให้มันกระจ่างนะทั้งทฤษฎีแล้วก็ปฏิบัติครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนการทดลองได้เลยครับ อันดับแรกนะผมจะนำสวิตชิ่งตั้งแรงดันไว้ที่ สิบสอง โวลต์มาเป็นแหล่งจ่ายให้กับบอร์ดตัวนี้ครับ นี่ครับ วัดไฟจริงได้ประมาณ สิบสองจุดศูนย์หนึ่ง โวลต์ ก็ตีไว้ว่าประมาณ สิบสอง โวลต์ละกันนะครับ ทีนี้เอาใหม่ครับ ผมจะใส่ตัวต้านทานขนาด หนึ่ง กิโลโอห์มเข้าไป ผมจะทดลองวัดแรงดันไฟใหม่นะผ่านหลังตัว อาร์ หนึ่ง เนี่ยได้ สิบสองจุดศูนย์หนึ่ง โวลต์เหมือนเดิมนะ ได้ค่าเท่าเดิมเลยครับ เพราะว่า R ตัวเดียวเนี่ยไม่สามารถลดแรงดันไฟได้นั่นเองครับ ทีนี้นะผมจะใช้ตัวต้านทานขนาด หนึ่ง กิโลโอห์มอีกหนึ่งตัว สังเกตว่า R ทั้งสองตัวจะต่อในลักษณะอนุกรมกันนะฮะ แล้วก็ลงกาว มันก็จะกลายเป็นวงจรแบ่งแรงดันในทันทีครับ นี่ครับ แรงดันเหลือประมาณ หก โวลต์ ที่มันเหลือ หก โวลต์นะ ก็เพราะว่าตัวต้านทานมีค่าเท่ากัน แรงดันจะลดลงไปครึ่งหนึ่ง สำหรับตัวต้านทานนะ ตัวต้านทานของมันเองนะ มันก็จะมีเปอร์เซ็นต์ความผิดเพี้ยนของมันอยู่ อย่างเช่น อาร์ หนึ่ง กิโลโอห์ม หรือว่า อาร์ หนึ่งพัน โอห์ม ตัวนี้ วัดค่าจริงได้ค่าอยู่ที่ เก้าร้อยแปดสิบเอ็ด โอห์ม หายไป สิบเก้า โอห์ม ก็ยังถือว่ายังไม่เกินเปอร์เซ็นต์ค่าความผิดเพี้ยนของแถบทองเขานะครับ แถบทองเขากำหนดไว้ที่บวกลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คืออยู่ในช่วง เก้าร้อยห้าสิบ นะจนไปถึง หนึ่งพันห้าสิบ ถ้าไม่ลดลงต่ำกว่านี้นะ หรือว่าเพิ่มเติมมากกว่านี้ ก็ถือว่า R ตัวนี้ทำงานได้ปกติอยู่ครับ และผมนะก็จะทดลองแหล่งจ่ายไฟนะเป็น สิบสอง โวลต์เหมือนเดิม แต่จะเปลี่ยนไปใช้ อาร์ หนึ่งร้อย โอห์ม สองตัวต่อเข้าไปในวงจร R ตัวนี้นะที่สีมันแปลกๆนะ เพราะว่าผมใช้เป็น R ที่ทนกำลังไฟได้ สอง วัตต์ เพื่อนๆจะเห็นว่าแรงดันมันจะลดลงครึ่งหนึ่ง เพราะว่าตัวต้านทานที่มีค่าเท่ากันนะ แรงดันจะลดลงครึ่งหนึ่ง สรุปว่า อาร์ หนึ่งพัน โอห์ม และก็ อาร์ หนึ่งร้อย โอห์ม ที่ผมเอามาอนุกรมกัน ต่างก็ลดแรงดันได้ค่าเท่ากัน ก็คือครึ่งหนึ่งของแรงจ่าย แต่สิ่งที่ต้องคำนึงก็คือค่าวัตต์ที่ อาร์ หนึ่งร้อย โอห์ม ตัวนั้นทนได้ เราต้องคำนวณไว้ด้วยครับ เพราะแน่นอนว่า อาร์ หนึ่งร้อย โอห์ม นะ มันจะร้อนกว่า ถ้าเราไม่คำนวณ R ตัวนั้นจะกลายเป็นสีแดงนะฮะ แล้วก็เป็นไม้ขีดไฟแทนครับ ทีนี้นะผมจะทดลองเพิ่มเป็นไฟ ยี่สิบ โวลต์ แล้วก็ใช้ R หนึ่งร้อย โอห์ม สอง วัตต์ สอง ตัว ต่ออนุกรมลงบอร์ดนี้ครับ ก็จะได้แรงดันไฟครึ่งหนึ่งนะ ก็ประมาณ สิบ โวลต์ แต่วัดค่าจริงนะ ได้ประมาณ เก้าจุดแปดแปด โวลต์ ทีนี้นะ ผมก็จะเพิ่มโหลดเข้าไปเป็น อาร์ แอล ค่า หนึ่ง กิโลโอห์ม แรงดันไฟนะ มันก็จะตกลงมานะครับ เมื่อมีโหลด ก็คือ เก้าจุดสี่สอง โวลต์ ทีนี้เอาใหม่นะ ผมจะเปลี่ยนโหลดเป็นค่าความต้านทาน สิบ โอห์มเข้าไป สังเกตว่าแรงดันจะลดฮวบลงมานะ เหลือแค่ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดสี่ โวลต์เท่านั้นเองครับ แรงดันจะลดลงไปเยอะนะ เมื่อโหลดมีค่าความต้านทานที่ต่ำมากๆครับ ทีนี้เอาใหม่ครับ ผมจะเพิ่มโหลดค่า หนึ่งหมื่น โอห์ม หรือ สิบ กิโลโอห์มเข้าไป สังเกตว่าแรงดันจะลดลงไปจากแหล่งจ่ายไปไม่มากเท่าไหร่ครับ ยิ่งค่าความต้านทานมาก แรงดันก็จะไม่ค่อยหนีห่างแหล่งจ่ายสักเท่าไหร่ สูตรการคำนวณพวกนี้เพื่อนๆก็สามารถย้อนกลับไปชมที่ Part สอง ได้เลยครับ ผมอธิบายไว้หมดแล้วครับ คลิปนี้นะก็จะไม่ละเอียดมากนะ จะเป็นการคลายสงสัยนะ เป็นการทดลองให้เพื่อนๆได้ดูเฉยๆครับมาดูอีกการทดลองหนึ่งครับ ผมจะใช้แหล่งจ่าย สิบสอง โวลต์ โจทย์ก็คือผมมีโหลด ห้าพัน โอห์ม ผมต้องการแรงดันไฟอยู่ที่ สาม โวลต์ ผมจะไม่คำนวณอะไรทั้งสิ้น ผมจะใช้เพียงการคาดการณ์นะ การคาดเดาก็พอ เดี๋ยวดูกันครับว่ามันสามารถใช้งานได้จริงไหม R ข้างบนผมจะเอาแหล่งจ่ายของผมลบด้วยโวลต์ที่ผมต้องการ เพราะฉะนั้นก็คือ สิบสอง ลบ สาม โวลต์ เท่ากับ เก้า โวลต์ เพราะฉะนั้นนะค่าความต้านทาน อาร์ หนึ่ง เนี่ยควรจะเป็น สาม เท่าด้วยเช่นกันครับ นั่นก็คือ หนึ่งหมื่นห้าพัน โอห์ม ผมก็จะต่อลงไปเลยครับ และนี่ครับผลลัพธ์แรงดันที่ออกมา ก็ใกล้เคียงอยู่ที่ สาม โวลต์จริงๆครับ และการทดลองสุดท้าย ผมมีแหล่งจ่ายอยู่ที่ สิบสอง โวลต์ ผมมีโหลดก็คือหลอด แอล อี ดี แต่ผมไม่รู้ว่ามันมีความต้านทานเท่าไหร่ แต่ผมรู้นะว่ามันใช้แรงดันไฟและก็กระแสอยู่ที่เท่าไหร่ หลอด แอล อี ดี ตัวนี้นะใช้ไฟประมาณ สาม โวลต์ ส่วนกระแสนะหลอด แอล อี ดี สีแดงผมไม่แน่ใจว่ามันใช้เท่าไหร่ ผมประมาณแล้วกันนะครับ ผมกะไว้ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งสอง แอมป์ เพราะฉะนั้นนะผมเพียงแค่หาตัวต้านทานมา drop กระแส เท่าที่มันพอจะรับประทานได้ก็พอครับ ง่ายๆเลยครับ ผมไม่ต้องใช้สูตรเข้าวงจรแบ่งแรงดันใดๆทั้งสิ้น ผมจะเข้าสูตรกฎของโอห์มไปเลยครับ กฎของโอห์มก็คือนะ V เท่ากับ ไอ อาร์ ถ้าหากเราต้องการหา R R ก็จะเท่ากับ V ส่วน I เราก็เอาแหล่งจ่ายมาลบกับโวลต์ของโหลด สิบสอง โวลต์ ลบ สาม โวลต์ ก็จะเหลือ เก้า โวลต์ เราก็เอา เก้า โวลต์นะมาหารกับ ศูนย์จุดหนึ่งสอง ก็จะเท่ากับ เจ็ดสิบห้า โอห์มครับ R เจ็ดสิบห้า โอห์มไม่มีขายนะฮะ ผมจะใช้เป็น R หนึ่งร้อย โอห์มแทน เนี่ยหลอดไฟมันก็จะสว่างและหลอดก็จะไม่ขาดง่ายๆอีกด้วยนะครับ เพราะว่าเราเผื่อค่าความต้านทานไปให้แล้ว และทั้งหมดนี้ก็คือการทดลองจริงแบบง่ายๆนะที่ผมจะนำเสนอในวันนี้ครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ตามรับชมครับ